ทักทายกันจ้ะเพื่อนๆ วันนี้เขาไปร้านสาวหล่อมานะ นี่ไปดูว่าเขาได้อะไรมาบ้างนะจ๊ะ ดึงดึง ให้เดาว่าเขาได้อะไรมานะ น้ำยานางนะ มีเห็ดนะคะ เห็ดรวมนะ แมงลักจ้ะ ผักขานะคะ ผักขาเด้อ ผักขาที่บ้านเราเรียกนะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็สิมีอันนี้นะจ๊ะ หน่อไม้นะจ๊ะ ให้นะสาวหล่อปอกให้นะ น่ารักมาก ร้านเขาต้องปอกให้อยู่แล้วเนาะ โอเค ก็จะประมาณนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวขอหน่อไม้นะคะ ไปต้มนะ ให้ไม่ขมค่ะ Oh my god คือแบบปอกให้จริงๆ แต่ว่าอันที่แข็งๆ ไม่ได้เอาออกให้นะจ๊ะ เดี๋ยวเขาเข้าไปสับก่อนนะ เดี๋ยวเขามานะ ดึงๆ นี่นะคะ หน่อไม้ที่เราตัดได้เมื่อกี้นะ เราคิดว่ามีดเราไม่คมอะ หน่อไม้มันก็ไม่เป็นไร มีดเราไม่คมเอง ไม่ใช่หน่อไม้แข็งนะ มีดเรามันไม่คมค่ะ เราก็เลยได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะสับแบบนี้นะ ที่บ้านเพื่อนๆ ทำยังไงคะ บ้านเราทำแบบนี้นะ สับสับสับ แล้วก็ให้เป็นเส้นเหมือนเราสับมะละกอค่ะ แบบนี้ ได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเขาไปต้มน้ำนะคะ แล้วก็จะเอาเนี้ยลงไปต้มให้มันจืดนะคะ สักพักเนาะ ประมาณ ไม่รู้สิ แล้วแต่แบบ 20-30 นาทีนะคะ นี่แมงลักนะจ๊ะ แมงลักนะ ขาดไม่ได้เลย เราก็เด็ดนะ เราคิดว่าเราต้องใช้ทั้งหมดนี่แหละ เพราะว่าเก็บไว้อีกหน่อยคงจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ได้แล้ว เดี๋ยวเขาเอาไปล้างนะ ไงกระเซอะกระเซิงดีไหมคะ การทำกับข้าวนะ อ่ะ นี่จ้ะ ชะอมนะ เห็ดนะ เดี๋ยวเราจะไปทำการหั่นแล้วก็ล้างนะคะ โอเค นี่ได้แล้วนะคะ นี่เป็นแกงหน่อไม้ฝีมือเราเองนะจ๊ะ ชิมก่อนนะจ๊ะ กินไหม อร่อยมาก